This is Stock for Life Podcast อี พี ยี่สิบเอ็ด สวัสดีครับ พบกับ Podcast เพจ Stock for Life และช่อง YouTube Stock for Life นะครับ episode นี้ก็เป็นตอนที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นโพสต์แบบพรีเมียมนะครับ ก็คือทุกคนต้องใช้เพชรในการฟังพอดแคสต์นี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็คือ Black Swan ของผมนะครับ ก็คือความผิดพลาดด้านการลงทุนของผม ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ถึงปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็คิดระยะเวลาทั้งหมดก็เป็นระยะเวลา สี่ ปีนะครับ ในการลงทุนในตลาดหุ้นนะครับ ผมก็จะจะเล่าตั้งแต่ขั้นตอนการเปิดบัญชีหุ้นเลยนะครับ ก็คือตอนนั้นผมเรียนอยู่มหาลัยนะครับ อยู่ประมาณปีสี่นะครับนะกลับมาจากฝึกงานครับ ผมก็เห็นพี่ซุปนะครับ ก็แกก็ลงทุนในตลาดหุ้นนะครับ แล้วผมก็เริ่มเห็นข่าวเกี่ยวกับการลงทุนในตลาดหุ้นในหน้าหน้าฟีด Facebook นะครับ ก็ลองศึกษาดูนะครับ แล้วผมก็ทำการเปิดพอร์ตครั้งแรกนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็ไปเปิดพอร์ตกับโบรกเกอร์ไทยพาณิชย์นะครับ ก็ไปเปิดที่ธนาคารนั่นแหละ ที่สาขาที่มหามหาวิทยาลัยที่ผมเรียนอยู่นะครับ อ่ะ ซึ่งหุ้นตัวแรกที่ผมซื้อนะครับ ก็คือเป็นบริษัทที่ผมเป็นลูกค้าเขานานมากแล้วนะครับ ตั้งแต่ที่มีโทรศัพท์มือถือเครื่องแรกนะครับ นั่นก็คือหุ้น Advance หรือว่าบริษัท เอ เอส นะครับ ทีนี้ถามว่าเงินลงทุนก้อนแรกที่ผมลงทุนนั้นเป็นเงินกี่บาทนะครับ คำตอบก็คือประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ ตอนนั้นผมซื้อหุ้น Advance หรือว่าบริษัท เอ เอส เนี่ย ประมาณ สี่ หุ้นนะครับ รู้สึกจะซื้อประมาณที่ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาท สี่ หุ้นนะครับ รวมๆก็ประมาณ แปดถึงเก้าร้อย บาทนี่แหละครับ ทีนี้ผมก็ไปถามพนักงานธนาคารนะครับว่าทำไมผมส่งคำสั่งแล้วมันไม่จับคู่หรือว่าไม่แมทนะครับ แล้วทีนี้พนักงานเขาก็บอกว่าใจเย็นๆน้องรอให้คำสั่งมันจับคู่หรือว่ามันแมทกันก่อนเออผมก็ตอนนั้นผมอยู่ที่ห้างพอดีผมก็เลยไปถามที่ธนาคารครับอ่ะทีนี้ผมก็ถือถือไปเรื่อยๆนะครับ ดัชนีปี สองพันสิบแปด เนี่ยมันเป็นช่วงที่พีคมากนะครับ คือมันเคยดัชนี SET Index เนี่ยเคยขึ้นไปถึงประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย จุดนะครับ ซึ่งตอนนั้นมัน new high แล้วนะครับ ผมก็ไปซื้อตรงที่ new high เลยแต่ว่าราคาหุ้นไม่ได้ new high นะครับ หุ้น Advance หรือ เอ เอส เนี่ยเคยขึ้นไปสูงถึงสามร้อยบาทนะครับแล้วตอนที่ผมไปซื้อเมื่อปีสองพันสิบแปดเนี่ย ก็ราคาประมาณเกือบเกือบสองร้อยบาทครับก็ ถือว่าลงมาเยอะพอสมควรนะครับผมก็เลยเข้าไปซื้อแล้วก็ ดูค่า พี อี ก็ประมาณสิบห้าเท่า พี อี ก็คือราคาหุ้นต่อกำไรที่บริษัททำได้ครับ ก็อยู่ที่ประมาณสิบห้าเท่าแล้วก็จ่ายเงินปันผล ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ครับตอนนั้นแล้วผมก็คิดว่าเออ บริษัท เอ เอส เนี่ยเป็น หนึ่งในสิบหุ้นที่มีมูลค่าการซื้อขายเอ้ยขอโทษครับหนึ่งในสิบหุ้นที่มีมูลค่าทางตลาด ที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นมากที่สุดนะครับก็คือจะมีพวกปตท. เอส ธนาคาร โรงพยาบาลกรุงเทพอะไรอย่างนี้นะครับก็ ทีนี้ผมก็เข้าไป ซื้อ หุ้น Advance หรือว่า เอ ทีนี้ BLACK SWAN ของผมก็คือการไปซื้อหุ้นในกลุ่ม สายการบินนะครับก็จะเป็นสายการบิน low cost นะครับก็สีแดงครับนั่นก็คือผมพูดได้ครับ ก็คือหุ้น เอ เอ วี นะครับก็ เป็นบริษัท Air Asia นะครับก็ เกี่ยวกับเป็นสายการบิน low cost นะครับเพราะว่าตอนนั้นเป็นช่วงที่ รู้สึกว่าคนจะเดินทางบ่อยมากแล้วก็ รายได้หลักของประเทศก็มาจากการท่องเที่ยวนะครับที่นักท่องเที่ยวจีนนะครับมา มาท่องเที่ยวเยอะแล้วก็เห็นผมก็เห็นเพื่อนที่เรียนจบแล้วก็ทำงานเนี่ย เดินทางบ่อยนะครับอัพรูปลง Facebook นะครับว่าไปเที่ยวที่ต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศอะไรกัน อ่า ทีนี้ อยู่ๆหุ้นมันก็ราคาลงมาลงมาลงมาเรื่อยๆนะครับผมก็ คือตอนนั้นผมผมเพิ่งลงทุนใหม่ๆก็เห็นมันลง ลงเยอะนะครับผมก็จำไม่ได้นะครับ <laughs> ว่ามันลงกี่เปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันนานมากแล้วตั้งสี่ปีผมก็เลยขายทิ้งนะครับ เป็นการขาย ขาดทุนครั้งแรกในการลงทุนตลาดหุ้นนั่นคือหุ้น เอ เอ วี หรือว่าบริษัท แอร์เอเชียนะครับทีนี้ BLACK SWAN ตัวที่สองในการลงทุนของผมที่ผิดพลาดก็คือการลงทุนใน ร้านค้าปลีกนะครับนั่นก็คือทำธุรกิจเกี่ยวกับขายกล้องถ่ายรูปนะครับหรือว่าหุ้นบิ๊กหรือว่า Big Camera นะครับ ตอนนั้นผมรู้สึกว่า ผมก็เป็นยูทูบเบอร์นะครับตอนนั้นเพิ่งเข้ามาเป็นยูทูบเบอร์เมื่อปีสองพันสิบแปดก็สามารถทำรายได้ได้นะครับผมก็เลยคิดว่าเฮ้ย เดี๋ยวนี้คนใช้กล้องเนี่ยมันเยอะมากนะครับ เห็นมีแต่ใครมีกล้องมีกล้องนะครับตอนที่เรียนมหาลัยนะ แล้วก็ คิดว่าบริษัทมันน่าจะขายกล้องได้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าคน คือพวกผู้หญิงเนี่ยชอบถ่ายรูปเวลาไปเที่ยวใช่ไหมครับ ไปร้านไปร้านกาแฟไปคาเฟ่อะไรเงี้ยเขาก็ถ่ายรูปผมก็คิดว่า กล้องมันมีคุณภาพในการถ่ายรูปมากกว่ามือถือนะครับ ในสมัยนั้นเนาะ ผมก็ไปซื้อหุ้นบิ๊กนะครับ ผมผมซื้อไปประมาณ สามบาทห้าสิบสตางค์ต่อหุ้นนะ ซึ่งตอนเนี้ย มันลงมาประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด บาทต่อหุ้นแล้วนะครับ ผมก็ขายทิ้งไปตอนที่ราคามันลงมาประมาณ สอง บาทกว่าๆแต่ผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้นะครับ ซื้อประมาณ สามจุดห้า บาทครับ แล้วก็ขายประมาณ สอง บาทกว่าๆแต่ก็รู้สึกว่าตอนนั้น จะซื้อไปประมาณไม่ถึง ห้าร้อย บาทนะครับ เพราะว่ามัน หุ้นบิ๊กหรือว่าบิ๊กคาเมล่าเนี่ย ราคาหุ้นมัน น้อยนะครับ ก็ประมาณ สาม บาทต่อหุ้นอะไรเงี้ย ผมก็ซื้อไปประมาณ ร้อยสองร้อย หุ้น ก็ถือว่าขาดทุนไม่ได้เยอะ คือการลงทุนของผมเนี่ยมันหุ้นที่ผมขาดทุนมันก็ไม่ได้ขาดทุนแบบ เยอะนะครับ ไม่ไม่ถึงขั้นลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่า ทีนี้ตลาดหุ้นก็ว่าบูมใช่ไหมครับ เมื่อปี สองพันสิบแปด บูมมาก ดัชนี SET Index หนึ่งพันแปดร้อย จุด แล้วก็ราคาหุ้นบางตัวก็ขึ้นเป็น new high นะครับ อย่างเช่น บี ดี เอ็ม เอส หรือว่าโรงพยาบาลกรุงเทพ อ่า ทีนี้ผมก็ คือตอนนั้นรายได้ผมยังน้อยอยู่นะ เมื่อปี สองพันสิบแปด เนี่ย ทีนี้ก็ ผมก็ ออมเงินมาเรื่อยๆนะครับ ก็เรียนจบเมื่อปี สองพันสิบเก้า แล้วก็รับปริญญาปี สองพันสิบเก้า ครับ ทีนี้ปี สองพันยี่สิบ เนี่ย ผมได้ที่ทำงานครั้งแรกนะครับ ก็คือเป็น call center ที่บริษัท เอ เอส นี่แหละนะครับ ผมพูดได้นะ เพราะว่าผมลาออกมาแล้ว อ่า ทำมาประมาณ สอง เดือนนะครับ เงินเดือนก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ก็ทำให้มีเงินนะครับ ทีนี้ผมก็ ซื้อหุ้น เอ แอล ที นะครับ ที่ หกสิบ บาทต่อหุ้นนะ ตอนนั้นผม ผมซื้อไปประมาณ ห้า ห้าสิบ หุ้นนะครับ ก็คิดเป็นเงินก็ประมาณ สามพัน บาทนะ ก็ มีรายได้มาก็ ออมเงินฝากไว้ในบัญชีนะครับ แล้วก็รอหุ้นตกลงมาแรงๆ แต่ตอน แต่ตอนปี สองพันยี่สิบ ใหม่ๆนะครับ ก็ราคาหุ้นยังไม่ได้ ตกลงมาแรงนะครับ ในช่วงต้นปีของเดือนมกราครับ ทีนี้ BLACK SWAN อีกรอบก็คือ ช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ นะครับ ที่มีวิกฤตโควิด สองพันสิบเก้า นะครับ ตอนนั้นผมยังจำได้เลยว่ากำลังกินสปาเกตตี้คาโบนาร่าอยู่ที่คาเฟ่แห่งหนึ่งนะครับ ดัชนีนะครับ Circuit Breaker ลบหนึ่งร้อยยี่สิบห้า จุดนะครับ ในตอนนั้นเลยนะครับ ในช่วงเช้านะครับ จนต้องตลาดต้องปิดการซื้อขายชั่วคราวประมาณ สิบห้า หรือ สามสิบ นาทีนี่แหละผมก็จำไม่ได้ครับ แล้วก็ช่วงบ่ายก็ลงมาอีกนะครับ มันไม่ได้แค่ลบหนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดนะครับ วันนั้นก็คือ วันที่ ยี่สิบ มีนาคมปี สองพันยี่สิบ นะครับ หุ้น เอ โอ ที ที่ผมถืออยู่ ที่ราคาเฉลี่ยเนี่ย หกสิบ บาทต่อหุ้นครับ มันลงไป สี่สิบห้า บาทต่อหุ้นนะครับ แล้วก็ ผมอ่ะเข้าไปซื้อที่ราคา สี่สิบเก้า บาทต่อหุ้นครับ อ่ะ ก็ซื้อเข้าไป แล้วตอนนั้นก็ เงินเก็บก็ยังไม่ได้เยอะเท่าตอนนี้นะครับ จริงๆตอนนี้ก็ไม่ได้มีเยอะ แต่ก็พอมีใช้อ่ะ <laughs> นะครับ อ่ะ ทีนี้ จาก Black Swan ช่วงที่เกิดโควิดเมื่อปี สองพันยี่สิบ เดือนมีนาเนี่ย ดัชนีก็เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงที่ เท่าไหร่นะ ก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จาก เก้าร้อยเจ็ดสิบ จุดเนี่ย ขึ้นมา หนึ่งพันสามร้อย หนึ่พันสี่ร้อย หนึ่พันห้าร้อย ครับ ขึ้นมาเร็วมาก มันตกไปเยอะแล้วมันก็ขึ้นมาเยอะมากครับ อ่ะ พอขึ้นมาเยอะแล้วทำไงครับทีนี้ ราคาหุ้น เอ ที ที่ซื้อมาตอน สี่สิบเก้า บาท ผมก็ขายที่ราคา หกสิบ บาทอีกแล้วนะครับ ก็ ตอน ตอนนั้นต้นทุนเฉลี่ย ต้นทุนเฉลี่ยที่ผมเข้าซื้อหุ้น เอ ที อีกรอบเนี่ย สี่สิบเก้า บาทใช่ไหม ผมก็มาขายที่ หกสิบ บาทนะครับ แล้วก็หุ้นอีกตัวหนึ่งที่เป็น Black Swan ของผมก็คือหุ้น InTouch นะครับ หรือว่าบริษัท InTouch Holding ซึ่งเป็นบริษัทแม่ เอ เอส โดยที่ เอ เอส ถือหุ้นใหญ่อันดับหนึ่งที่ สี่สิบจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ หุ้น InTouch เนี่ยเป็นน่าจะเป็นหุ้น ตัวแรกๆ ตัวอันดับแรกๆที่ผมเข้าไปซื้อนะครับ ซึ่งผมก็ได้รับการแนะนำมาจากรุ่นพี่ที่ มหาลัยนะครับ ว่าหุ้นตัวนี้จ่ายเงินปันผลดี เขาก็จ่ายเงินปันผลดีจริงๆนะครับ ตอนนั้น จ่ายปันผลประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วตอนนั้นราคาหุ้นมันก็ประมาณ ราคาหุ้นเนี่ย ผมเข้าไปซื้อหุ้นอินทัช ราคา ห้าสิบสี่ บาทต่อหุ้นครับ แล้วราคามันไม่ไปไหน สอง ปีเลยนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ถึงปี สองพันยี่สิบ เนี่ย ราคาไม่ไปไหนก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสี่ บาท ห้าสิบสี่ บาท ทีนี้พอมีโควิดปุ๊บ ราคาหุ้นอินทัชก็ลงกับเขาด้วยนะครับ ลงไป สี่สิบห้า บาท นะครับ ลงไป สี่สิบห้า บาทอีกแล้วนะครับ ถือว่าลงเยอะ ทีนี้ หลังจากที่มีบริษัท Gulf Energy นะครับ ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับไฟฟ้าและก็พลังงานนะครับ เข้ามาถือหุ้นใหญ่อันดับหนึ่งนะครับ ของบริษัท InTouch นะครับ ตอนแรกเนี่ย บริษัทที่ถือหุ้นอันดับหนึ่งของบริษัท InTouch ที่เป็นบริษัทแม่ เอ เอส เนี่ยก็คือ Singtel นะครับ ก็เป็นบริษัทของสิงคโปร์ แต่อยู่ แต่อยู่บริษัทกัฟเนี่ยก็เข้ามาเทคโอเวอร์นะครับ โดยซื้อหุ้น InTouch แล้วก็ถือหุ้นอันดับหนึ่ง ทำให้ราคาหุ้น InTouch เนี่ย ขึ้นไปถึง เก้าสิบ บาทต่อหุ้นนะครับ ซึ่งมันขึ้นมาเยอะมาก ผมถือ ผม ผมถือราคาหุ้น InTouch เนี่ย ห้าสิบสี่ บาทมา สอง ปี ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ถึงปีประมาณสอง ปี สองพันยี่สิบ เนี่ย ราคาหุ้นไม่ค่อยไปไหนนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงประมาณ บาทสองบาท ครับ แต่พอบริษัทกัฟมาซื้อหุ้นเนี่ย ราคาหุ้นจาก ห้าสิบสี่ บาทนะครับ ก็ขึ้นไปที่ เก้าสิบ บาทที่ผมบอกตะกี้ อ่ะ ทีนี้ทำยังไงครับ ผมขายหุ้น InTouch นะครับ ที่ราคา หกสิบห้า บาทต่อหุ้นนะครับ ซื้อมาต้น ต้นทุน ห้าสิบสี่ นะครับ พอมีกัฟ Energy มาซื้อหุ้นเนี่ย ราคาหุ้นก็ขึ้นไป เก้าสิบ บาท แต่ว่า ผมขายไป หกสิบห้า บาทต่อหุ้น จริงๆ เวลาที่ผมขายหุ้นที่เป็น BLACK SWAN ของผมเนี่ย เพราะว่าตอนนั้นน่ะ ผมเอาเงินมาลงในตลาดหุ้นมากเกินไปนะครับ ซึ่งเงินสดผมเนี่ยมี มีน้อยมากนะครับ ตอนนั้นรู้สึกว่า เงินของผมเนี่ยจะมีหลังจากทำงานที่เอใช่ไหมครับ ก็มีเงินเก็บมาประมาณหมื่นหนึ่งรวมถึง การทำงานยูทูบเบอร์ที่มีรายได้จากค่าโฆษณาแล้วก็ไลฟ์ วี เจ นะครับ ที่เขาจะได้ค่าจ้างเป็นรายเดือนนะครับ เดือน มันก็จะมีผมก็จะไลฟ์ วี เจ สองแอปนะครับ ก็มี แอป Hago นะครับ ที่ได้เดือนละ หกพันเก้าร้อย ต่อเดือน หกพันเก้าร้อย ต่อเดือนนะครับ เป็น รายได้จาก วี เจ แล้วก็แอป Nimo ที วี นะครับ ที่ได้ ประมาณ สามพัน บาทต่อเดือน ผมไลฟ์สองแอป ผม คือจบมาผมไลฟ์ วี เจ ก็เป็น รายได้งานงานงานอันดับแรกที่ผมทำก็คือไลฟ์ วี เจ นะครับ แล้วค่อยมาทำเป็น call center นะครับ เมื่อปี สองพันยี่สิบ อ่ะ ทีนี้ สาเหตุที่ผมขายหุ้น InTouch หรือว่า เอ โอ ที ไปเนี่ย เพราะว่า มือถือโทรศัพท์ ผมเนี่ย เมมมันเต็มนะครับ <laughs> ตอนนั้นตอนที่ผมลงทุนใหม่ๆเนี่ย ผมใช้ มือถือ Samsung Galaxy เจ เจ็ด นะครับ ซึ่ง กล้องก็ไม่ชัดนะครับ เวลาผมถ่ายรูปลงอัพลงโซเชียล Facebook อะไรอย่างเงี้ย เพื่อนก็จะแซวว่า นี่มือถือหรือกล้องคิดเลขนะครับ ที่ถ่ายรูปแล้วมันเบลอครับ มันจะเป็นเบลอฟ้าๆขาวๆครับ รูปไม่ชัดเลย แล้วก็เมม พื้นที่เก็บความจำนะครับ ของโทรศัพท์ Samsung ที่ผมใช้ลงทุนในตลาดหุ้นเมื่อปี สองพันสิบแปด ถึงปี สองพันยี่สิบ เนี่ย จะเป็นเมมแค่หน่วยความจำแค่ สามสิบสอง กิกนะครับ ซึ่งมันน้อยมาก ผมก็มีทั้งแอปพลิเคชันธนาคารนะครับ แล้วก็เกมพวก อาร์ โอ วี นะ ซึ่งมันกินพื้นที่เยอะมากนะครับ อ่ะ ผมก็เลยเอาเงินที่ขายหุ้นไปเนี่ยมาซื้อโทรศัพท์ใหม่นะครับ เป็นโทรศัพท์ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันใช้มาประมาณ สอง ปี สาม ปีแล้วครับ ก็คือมือถือ Samsung Galaxy เอ็ม สามสิบเอ็ด นะครับ ที่มีแรม หก กิก แล้วก็ พื้นที่ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ อ่ะ ผมก็ขายเงินจากตลาดหุ้นนะครับ แล้วก็ เอามาซื้อโทรศัพท์ ตอนนั้นรู้สึก ก่อนที่ผมจะขายหุ้น ทั้งพวก InTouch แล้วก็ เอ โอ ที เนี่ยรวมๆกันเนี่ย ผมขายเกือบหมดพอร์ตครับ เออ เมื่อปี สองพันยี่สิบ ช่วงกลางๆปีประมาณเดือนมิถุนาถึงสิงหานะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่า ผมก็ขายไปเลย ขายหุ้นหมดพอร์ตนะครับ คือตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันสิบแปด ถึงปี สองพันยี่สิบ เนี่ย ผมขายหมดพอร์ตได้เงิน มาประมาณ หกเจ็ดพัน บาทนะครับ แล้วก็รวมจากรายได้ วี เจ เนี่ยก็เอามาซื้อโทรศัพท์ อ่ะ ทีนี้ ผมก็ทำงาน YouTube ไปเรื่อยๆ แล้วก็โดยรายได้ผมก็มาจาก การสตรีมเกม Roblox นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่คล้ายๆกับ Minecraft นะครับ แล้วก็เปิด มีสามารถมีรายได้จากค่าโฆษณานะครับ ในการ cast เกมนะครับ แล้วก็ทำให้ช่อง YouTube เนี่ยผ่านกฎการสร้างรายได้ของ YouTube เนาะ อ่ะ ผมก็ทำงานไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็เริ่มมีเงินเก็บมาอีกครั้งครับ แล้วผมก็เพิ่ง มาได้งานประจำนะครับ เป็นครูอัตราจ้างนะครับ ที่สอนที่เทคนิคนะครับ ซึ่ง สอนเกี่ยว ซึ่งผมทำงานตรงนี้มาหกเดือนครับ ก็ได้เงินเก็บมาเยอะ เยอะมากครับ เยอะมากกว่าการทำงานเป็น call center นะครับ เพราะว่าผม เดินทางไปกลับนะครับ ไม่ได้เสียค่าหอนะครับ เดินทางไปกลับทุกวันวันละไปกลับเนี่ยวันละสี่สิบโลนะครับ ทำงานจันทร์ถึงศุกร์ไปกลับไปกลับวันละสี่สิบโล แล้วก็มีบางวันที่ต้องนอนเวรด้วย นอนเวรเนี่ยก็คือเราต้องไปนอนเวรหนึ่งครั้งต่อหนึ่งเดือนนะครับ ที่วิไลนะครับ อ่ะ ก็เข้าเวรประมาณ หกโมงเย็นถึงหกโมงเช้านะครับ ก็ต้องไปนอนที่วิไล ทีนี้ช่วงที่ผมเป็นครูอัตราจ้างเนี่ยรายรายจ่ายผมน้อยนะครับ ค่าโทรศัพท์ผมจ่าย ไม่เกินสี่ร้อยบาทต่อเดือน แล้วก็จ่ายค่า Wi-Fi ช่วยที่บ้านประมาณหกร้อย แล้วก็ค่ากินค่าอยู่ค่าน้ำมัน มันมีเงินเก็บเยอะมากนะครับ ผมก็แบ่งรายได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ค่อยๆฝากในบัญชีธนาคารนะครับ ก็เป็นบัญชีที่ผม เปิดพอร์ตตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้ว ก็ฝากไปอีกครั้งนะครับ อ่า แล้วก็ซื้อนะครับ ก็ค่อยทยอยซื้อหุ้น แต่ช่วงที่ผมซื้อเนี่ย มันก็ราคาหุ้นมันก็ขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ อ่า บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยหรือว่าหุ้นโรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยผมต้นทุนยี่สิบสองบาทครับตอนนี้มัน ขึ้นมาประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คือราคาหุ้น บี ดี เอ็ม บี ดี เอ็ม เอส ตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบ เจ็ดบาทต่อหุ้นนะครับ อ่าแล้วก็ InTouch ซื้อ InTouch อีกรอบนะครับต้นทุนคราวนี้ที่ผมซื้อหุ้น InTouch เนี่ย สูงมากนะครับที่ราคาเจ็ดสิบเจ็ดบาทต่อหุ้นนะครับ ซึ่งแต่ก่อนอ่ะผมเคยซื้อที่ห้าสิบสี่บาทใช่ไหมแล้วผมไปขายหกสิบห้าบาทต่อหุ้น แล้วก็กลับมาซื้อใหม่ที่เจ็ดสิบเจ็ดบาทต่อหุ้นเพราะว่าราคาหุ้นมันขึ้นไปนิวไฮเก้าสิบแล้วมันก็ลงมาเจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบเจ็ดผมก็ซื้อเพราะผมคิดว่า อ่ะมีบริษัทกัฟมาเป็นผู้ถือหุ้นอันดับหนึ่งของหุ้นอินทัชละ ผมไม่คิดว่าบริษัทเอ้ยราคาหุ้นมันน่าจะทรงๆ เจ็ดสิบแปดสิบบาท อ่า ผมก็ซื้อไปนะครับ ซื้อไปแล้วก็ซื้อหุ้น โอ อาร์ นะครับหรือว่าบริษัทปตท.น้ำมันและค้าปลีกก็คือทำธุรกิจเกี่ยวกับปั๊มน้ำมันแล้วก็ร้านกาแฟอเมซอนครับ ผมก็ซื้อเพราะว่าผมก็ชอบกินอเมซอนครับ คือหุ้นทุกตัวที่ผมซื้อนะผมจะใช้บริการของเขานะครับอย่างเช่นโรงพยาบาลกรุงเทพผมก็เคยพาแม่ไปหาหมอใช่ไหมครับ อินทัชนะครับก็ผมก็เป็น ลูกค้าของ เอ เอส นะครับอ่า อะไรเงี้ย โอ อาร์ เออว่าไปแล้ว บี ที เอส นะครับเออแล้วก็มีหุ้นอีกตัวหนึ่งที่ผมซื้อลืมบอกไปนะครับก็คือหุ้น บี ที เอส นะครับก็ทำเกี่ยวกับรถไฟฟ้านะครับ ผมก็ซื้อไป บี ที เอส เนี่ยผมซื้อไปที่ราคา แปดบาทหกสิบสตางค์ต่อหุ้นนะผมซื้อไปประมาณสองร้อยหกสิบหุ้น ตอนนี้ราคามันก็ เท่าๆเดิมนะครับเท่าๆต้นทุนกับ คือตอนนี้พอร์ตผมอ่ะตอนนี้นะครับณวันที่ วันนี้วันที่สิบห้าสิงหาใช่ไหมครับ ตอนนี้พอร์ตโดยรวมของผม ที่ลงทุนในตลาดทั้งหมดเนี่ยบวก บวก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับนะบวก หกเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า มันก็เฉลี่ยกันเนาะเพราะว่าผมถือหุ้นหลายตัวประมาณห้าตัว มี บี ดี เอ็ม เอส โรงพยาบาลกรุงเทพนะครับมี โอ อาร์ มี บี ที เอส นะครับมี InTouch แล้วก็มี คิว เอช คิว เอช นี่ก็เป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์นะครับ เอ่อซึ่งเขาจ่ายเงินปันผลดีนะครับแล้วก็ผมเห็นราคามันลงมาถูกมากนะครับ ผมก็เลยเข้าไปซื้อหุ้น คิว เอช จริงๆผมก็ไม่เคยไปเป็นลูกค้า คิว เอช หรอกนะครับแต่ว่า ผมคิดว่ามันเป็นหุ้นที่จ่ายเงินปันผลดีผมก็เลยเข้าไปซื้อซึ่งมันก็จ่ายเงินปันผลดีนะครับ ผมก็ซื้อไป แล้วก็เงินปันผลก็ได้เรื่อยๆนะครับก็ ทีนี้ก็มีคนถามผมเลยว่า ทำไมหุ้นขึ้นมา ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เราไม่ขายนะครับ ก็คือ ผมเคยขายหมูไปแล้วนะครับ ขายหมูก็คือขายหุ้นที่ ต้นทุนเราถูก แล้วกำไรมันขึ้นมาเยอะ แล้วเราก็ขายไป แล้วราคามันก็ขึ้นต่อ จริงๆเราควรถือเพื่อรับเงินปันผล แล้วก็ ถือระยะยาว ถ้ามันตกมาแรงๆเราค่อยซื้อใหม่นะครับ หลังจากที่ผมลาออกจากเป็น ครูอัตราจ้างที่เทคนิคเนี่ยนะครับ ผมก็เออมีเงินเก็บจากการทำงานมาจำนวนหนึ่งนะครับ ผมก็แบ่งเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยฝากไว้ในพอร์ตหุ้น อ่ะ ผมก็เข้ามาทยอยซื้อหุ้นนะครับ แล้วก็มีเวลาว่างมากขึ้น เดี๋ยวนี้ก็ทำงานของตัวเองได้มากขึ้น แล้วก็ช่วยงานที่บ้านที่ทำสวนผักหวานกับปลูกข้าวนะครับ ผมก็มีเวลาช่วยครอบครัวมากขึ้น อันนี้ก็ ทำให้ผมมีความสุขมากกว่าการทำงานประจำนะครับ เพราะว่าผมเนี่ย ค่อนข้างเป็นคนที่ ยังไงอะ เข้ากับคนยากนิดนึงนะครับ ก็ หลายคนก็อาจจะบอกว่าผมค่อนข้างขี้อาย <laughs> อ่า ทีนี้ ทีนี้หลังจากที่ผมลาออกจากงานเมื่อ ประมาณเดือนพฤษภาคมปีนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย อ่า ผมก็ จะตั้งใจว่าในการลงทุนในการซื้อหุ้นของผมหรือกองทุนรวมเนี่ย อ่ะ ผมก็ ตั้งใจแล้วว่าเราจะซื้อหุ้นที่ราคาถูกแล้วก็ถือยาวไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือไม่ขายเลย ไม่ขายหุ้นเลยนะครับ ผมจะคอยเก็บช่วงที่มันราคาตกมาแรงๆแล้วก็ รับเงินปันผลแต่ละปีไปเลย เพราะว่า สาเหตุที่ผมไม่ขายเนี่ย ผมใช้เงินเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้เนี่ยก็ค่อยเก็บแล้วก็ลงทุนเก็บแล้วก็ลงทุนนะครับ อ่ะ ผมจะไม่ขายเลย สิบ ปีผม อ่า แล้วผมก็หาความรู้นะครับ ซึ่งก็มีหลายคนเนี่ยถามผมมาเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นน้องที่มหาลัยหรือว่าเพื่อนที่รู้จักกันใน Facebook หรือว่า YouTube นะครับ ที่ตามมาจากช่อง YouTube ที่ผมทำการเกี่ยวกับการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็การศึกษาเนี่ย ก็ทักมาว่ามีเงินเก็บลงทุนอะไรดี ผมก็แนะนำให้ไปอ่านหนังสือหรือหาความรู้ใน YouTube ก่อนนะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจในการลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ย ผมก็แนะนำหนังสือของ โค้ชหนุ่ม Money Coach นะครับ ก็เป็น หนังสือ Money หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ ก็จะเกี่ยวกับการบริหารการจัดเงินและการลงทุนอะไรอย่างนี้นะ แนะนำเล่ม Money หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก่อนนะครับ แล้วก็ไป หนังสือเพาะหุ้นเป็นเห็นผลยั่งยืนของคุณกวีสุกิจเกษมนะครับ ก็จะเป็นการลงทุนในระยะยาวแนว Value INVESTOR ครับ อ่า ทีนี้ถามว่าผมลาออกแล้วผมมีรายได้จากไหนนะครับ ผมก็ อ่า ปลูกผักหวานนะครับ ปลูกผักหวานดูแลสวนผักหวานนะครับ ซึ่งสวนผักหวานเนี่ยจะมีสินค้าหลายอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นผักหวานฝรั่งกล้วยมะนาวพริกนะครับ ก็เป็นธุรกิจที่พ่อผมเกษียณแล้วก็มาทำสวนนะครับ แล้วก็ได้อีกช่องทางก็คือมาจากการทำปลูกนาข้าวนะครับ เออ เวลาขายข้าวผมก็ได้กำไร ไม่รู้ว่าได้กำไรหรือขาดทุนนะ เพราะว่าโรงสีเนี่ยกดราคามาก ล่าสุดที่ผมไปขายข้าวเนี่ยได้ราคา สิบห้า บาทต่อกิโลหนึ่งกิโลนะครับ โอ้ กดราคามากนะครับ ซึ่งข้าวของทุกอย่างขึ้นหมดน้ำมันของใช้ของกินอะไรขึ้นหมดยกเว้นค่าราคาข้าวที่ขายเป็นกิโลของข้าวหอมมะลินะครับ ที่เป็นข้าว ที่เป็นข้าวเปลือกขาย สิบห้า บาทต่อกิโลนะครับ โอ้โห แล้วก็รายได้จากงานออนไลน์นะครับ ก็คือการทำ YouTube ที่ไม่ได้จากค่าโฆษณา แล้วก็การรีวิวนะครับ ผมก็มีสินค้าที่รีวิวแล้วผมก็ได้ค่ารีวิวนะครับ แล้วก็เขียนบทความในแอปนี้นะครับ ก็จะมีรายได้จากค่าโฆษณา เดี๋ยวผมจะมาเขียนบทความในแอปนี้เยอะๆนะครับ ผมขอสรุป BLACK SWAN ของผมอีกรอบนะครับ ก็คือ BLACK SWAN ของผมหรือว่าการลงทุนของผมที่ผิดพลาดเนี่ยก็คือผมไปซื้อราคา เอ้ย ไปซื้อหุ้นนะครับ ที่ราคาที่มันก็ไม่ได้แพงมากนะครับ แต่ว่าพอมันขึ้นมานิดหน่อยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมก็ขาย <laughs> แล้วผมก็ขาย อ่ะ ขายแล้วเอาเงินมาทำอะไรครับ ก็เอามาซื้อโทรศัพท์ใช่ไหมครับ ที่ผมเล่าไปถ้าใครฟังมาตั้งแต่ตอนต้น เพราะว่าโทรศัพท์เนี่ยมันจำเป็นนะครับ ถือว่าเป็นปัจจัยที่ห้าเลยก็ได้ว่าได้ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมต้องใช้โทรศัพท์ในการไลฟ์ วี เจ นะครับ แล้วก็ทำช่อง YouTube แต่ต่อไปเนี่ยผมก็จะลงทุนระยะยาว อย่างน้อยเนี่ยหุ้นที่ผมซื้อตั้งแต่ตั้งแต่ที่ลาออกเมื่อวันเมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยผมก็จะซื้อแล้วก็ถือยาวไม่ขายเลยนะครับ ไม่ขายเลยอย่างน้อย สิบ ปีขึ้นไป หรือว่าผมก็ไม่รู้นะครับว่าในอนาคตผมจะคิดยังไงนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมว่าจะถือยาวอย่างน้อย สิบ ปีขึ้นไปนะครับ ถ้าผมขายเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่าเหตุผลที่ผมขายหุ้นในอนาคตเนี่ยทำไมผมถึงขายหรือว่าจะถือยาวต่อ อ่า เดี๋ยวก็จะรอติดตามตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มารับฟังพอดแคสต์ BLACK SWAN การลงทุนในตลาดหุ้นที่มีความผิดพลาดหรือว่า ขาดทุนนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Stock for Life นะครับ แล้วก็เพจ นี้นะครับ Stock for Life นะครับ ช่วยกดไลค์กดแสดงความคิดเห็นนะครับ เพื่อ มันจะทำให้พอดแคสต์ของผม ขึ้นไปที่การแจ้งเตือนในหน้าแรกของทุกท่านครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ